เก็บก่อน
เอากินสองแม่ลูก
มาสอยจะ
อืม
อ่ะเร็วๆกินข้าวกินข้าว กินข้าวกับไก่อ่ะพี่น้องสวัสดีจ้าสบายดี เห็นบ่ กินข้าวน้ำเลยเป็นยังกินข้าวกับเนื้อไก่บ่กินปัดกินข้าวเหนียวกับไข่ปัดกิน ก็บ่เข้าใจคือกัน เออ
อย่าให้เดี๋ยวว่ากินให้เจ้าเลยเด้ บ่เบิ่งกล่องเลยเอ้า กินมันนี่แม่
มาพี่น้องตำหู
อืม
อยู่ริมโค้งได้เนี่ย ตั้งกล้องข้างนอกไม่ได้เลยมันลมแห้ง
อันนี้ก็คือตำบักทั่ว อันแต่ว่าเบ้าเพชรน่ะตั้งบ่ได้มันเต็ม เอาไว้ตารางก็ได้ เออกินแล้วแม่
กินโลดกินน้ำมันหลายๆเนี่ยเขาจังไปได้ว่าใส่พ่อใส่แม่เลี้ยงลูกบ่ฮู้จักที่จักแดนเอา กิน
ป้ามาว่าจะมานั่งริมโขงมันล่มแห้ง เลยไป
เออ
นั่งบ่ได้เลย
มือมือ เช็ดมือ
ลมมันโคตรแห้งเลย
เขาบอกแล้วมันล่มมันค่ะ
อืม
บอกเราอย่าออกมา น้ำจิ้มไก่เราอยู่ใช่ปะ มาทุ่งมันแซ่บๆแล้ว แกะเนี่ย
มันจะป้อนเมื่อเมื่อสองคน
เอาละ
ไม่ใช่หรอทุ่งมัน
จะอยู่นี่ กิน ของดีๆลูกบ่ได้กินน้ำน่ะ เป็นยังสิบ่ได้กิน กินซ้ำเด็กหน่อยกินยังไม่กินเด็กหน่อยกินซ้ำผู้ใหญ่มันกินบ่ได้ได้พี่น้อง เอาละ
แซ่บเลยมั้ย
ตำบักถั่ว อืม กินค่ะ
สังเกตหน้าลูกไก่ท่าหน้าท่าตา <laughs> น่ารักจังเลย
ก็คนสวยเนาะ
อืม อืม แซ่บเลยเนาะ
ไก่อร่อยลูก
ไม่ต้องจับของเจ้า กินด้วยให้แม่ป้อน
เตรียมน้ำมาให้ในขวดหนึ่ง ข้างล่างเจ้า น้ำเปล่า เอาหลอดเริ่มมันไม่หลอด
อืม
หลอด
เอาเดี๋ยวว่าให้ลูก
เดี๋ยวให้มาดูดเลยอ่าประสันเออแม่เห็นอยู่
เอาข่อยมันแห้ง
ไม่อะ อ่ะ มาเลยพี่น้องมากินน้ำกัน
อืม
ครอบครัวแปลกๆครอบครัวข่อย คอมเมนต์กัน ความคิดแปลกๆครอบครัวแปลกๆ เจ้าเฮ็ดคลิปสาธารณะคนอื่นเขามีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์มาสั่น บ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามคอมเมนต์โลด แต่ให้มองความเป็นจริงการคอมเมนต์นะบ่แม่นสิมาคอมเมนต์ใส่ร้ายบ่แม่น ข่อยบ่ได้ห้ามได้ อยากเว้าในได้ก็เว้าแต่ข่อยก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้คือกัน คุณทำคลิปสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ มีสิทธิ์คอมเมนต์แต่อย่ามาพูดว่าเป็นกรรมของเด็กที่มีพ่อมีแม่แบบนี้อย่ามาเว้า จะมากรรมอะไรมานานแสนสุขจะสบาย
ผู้เจ้ามีสิทธิ์คอมเมนต์ แต่ผู้เจ้าก็ไม่อยากรู้คำตอบเป็นบ้ามาถามเราไม่อยากรู้คำตอบเนาะ
พอเขาตอบไปให้
อืม เออ ถามได้ก็ต้องตอบได้แหละเนาะ เป็นบ้าถามเราไม่อยากรู้คำตอบ
ไม่ได้ถามตีเบาใส่
อืม
ถามดีๆพ่อแม่สวบหมด
เจ้าของถามมาเขาก็ต้องตอบ
มันบ่แม่นแนวสิมาคอมเมนต์แบบนั้น กินเนาะ มันก็กินตะไคร้เนี่ยเขาบ่กิน ถ้าที่ถามก็เออแซลมอนเบาเพชร ให้แต่น้องมาน่ากินมาม่ากินตะไคร้หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปว่าน้องกินอย่างอื่นบ้างไหมคะเออต้องถามแบบนี้แม่นบ่ล่ะมันถึงจะเหมาะสม หรือว่ากินแต่มาม่ากับไข่อย่างเดียวคะและอย่างอื่นน้องมานากินอะไรบ้างคะ อืมถามแบบนี้แล้วคนมันก็ม่วนเขาก็ตอบม่วนแบบนี้ อืม ประมาณแบบ ของมีประโยชน์บ่ได้แดก
เดี๋ยวค่อยเว่าให้ฟังได้อบัดเนาะเดี๋ยวค่อยเว่าให้คำได้ไหม กินไส้กรอก ก็ว่าบ่ได้ อันไส้กรอกติดใบก็บ่ได้ กินมาม่าก็บ่ได้
อืม
กินข้าวกับไข่ก็บ่ได้
บ่ได้ก็สร้างคอยให้ลูกไปกิน
กินหยังก็บ่ได้
ชุมเจ้าเลี้ยงลูกชุมเจ้าไปกินอีหยังก็เอาไปกินรด
สิให้กินหยังล่ะบัดนี้
แต่ลูกคอยที่เลี้ยงแบบนี้แหละ ไม่ต้องจับ เลี้ยงเลี้ยงสไตล์ไปสไตล์มัน ขอแต่เขาอิ่มพอหลายเรื่อง
อืมอืมเช็ดมือจะควบมา
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผ้า
นี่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 ผ้าเช็ดลูก อืมก่อนก่อนเล่นมือถือ
เออเอาแล้วแต่
ก่อนดูหนังดูอะไรต้องเช็ดมือก่อน
ดูสิ กินไปไข่นี่ อย่าบอกนะว่าลูกกินแต่ กินแต่เนื้อไก่ไม่ได้กินข้าวก็ไม่มีประโยชน์อีกว่าอีกเด้อคลิปนี้
อืมกับดัวแซ่บๆ ข้างนอกร่มเมื่อวานพายุ
ลมตะไน ปลาตำถั่ว
อืม
กินเนื้อมัน กินเยอะ
คือกันครับกินเขาในรถเนี่ย
ๆน่าบังอ่ะ <laughs> ก็
อืมเนี่ย ให้คอยเว่ารัดไปก่อนบอก ว่ารัดไปรถเนาะอาจจะมันถามมา
ลัดรถ ลัดรถ
คนอื่นกินเขาในรถที่เขาเฮ็ดแคมปิ้งกันทั่วประเทศ แต่ว่าบัญชียาน้ำข่อยกับเจ้าเดินกินบัดเนี่ย แต่เบิ่งเด้อบ่เสียข่อย คนอื่นกินบ่เป็นหยัง
ตำมะฮุง
แต่เฮากินในแม่ธรณีในบนรถ <laughs> ไม่นับถือเออ
ไม่น่าไม่น่านั่งกินเนื้อไก่
อืม
ไก่บะ
ผมจะไปเบิ่งรถแคมปิ้งเขาแล้วเขากินในรถหมดครับ พวกปิ้งนี่
เอาเบอกินลูก
บางคนมันก็กินในรถมันแล้วแต่สถานการณ์คับขัน ถ้าข้างนอกมันกินไม่ได้เพิ่นก็นั่งกินในรถเพราะมันเป็นรถแคมปิ้งเพิ่นเอามาเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว camper van นะ เมืองนอกเขาเฮ็ดคลิปในรถหมดมือเลย ที่ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นนะ
ไปกับเขาในรถ
เขาเฮ็ดกับเขาในรถเฮ็ดหยังในรถหมด ไปเบิ่งหน่อยเด้อ โลกเฮาของมือมันเปิดกว้าง
รถบัสเขามาเห็นรถบัสนะ
อืม
ลูกอ่ะ
เมืองไทยเฮานี่หัวก็มาเดินตามรอยเขาได้กันเชียว อืมพวกกัก จริงๆแล้วพวกรถบ้านรถยังมาจากฝรั่ง ญี่ปุ่นเกาหลีเขาเล่นมาเป็นเศร้าปีสามสิบปีแล้ว ไทยเฮาหัวก็มาเฮ็ดบางสิบปีมานี่แหละสี่ห้าหกเจ็ดปี เฮ้ยกับข้าวบนรถเลย
รถบ้านนี่ที่บอกไว้ฮะ
อืม
ส่วนมากก็มีแต่คนมีเงินนั่นแหละ คนจนไปเฮาบ่มีดอกรถบ้านนี่นี่คนจนบ่เผ็ดรถบ้านเราเป็นนั่นนี่ <laughs>
<laughs> รถบ้านว่าได้ทำนี่เนาะ
รถบ้านบ่เผ็ดคนจนน่ะเป็นแบบนี้
แบบ อืม
จริงแล้วรถบ้านเขาเนาโคตรรู้เลยนะเดี๋ยวบอกฮะ
อืม
คักกว่ารีสอร์ทอีก
แล้วสิหาว่าพากันน่ะเฮ็ดครอบครัวแปลกๆคือว่าอยู่ คนอื่นบ่แปลกๆเท่าข่อยกับเมียข่อยเนาะ
แต่ก็สร้างและบ่เฮ็ดให้เดือดร้อน
อืม
<laughs> ความคิดแปลกกับบ่เฮ็ดให้เดือดร้อน
อืม
ความคิดแปลกกับพอเจอคอมเมนต์แปลกๆคือกัน
อืม
คอมเมนต์แปลกๆกับความ ความคิดเขาก็แปลก ร้อยพ่อพันแม่เนาะ
อืม
เจ้าเม่นมากของบริมักที่นิสัยซุมเจ้า ข่อยเว้าคลิปออกไปซุมเจ้าก็บ่มักนิสัยข่อยมันก็ธรรมดาของคนบ่ฮู้จักกัน คนบ่ฮู้จักกันก็เป็นธรรมดาที่การบ่มัก บ่มีได้ถือบ่มีหยังสิถือใจเจ้าของบ่ในโลกใบนี้ นอกจากตัวตัวเอง ตัวเองทุกคนก็ยอมว่าตัวเองดีบ่บ่มีไผว่าสิว่าตัวเองชั่ว
เฮ็ดหยังลงไปเฮาก็ต้องเน้นความสะอาดเอา เฮากินแล้วเฮาก็เช็ดเฮาก็เมี้ยนเฮาก็หยังมันก็บ่เหม็นบ่อับ เปิดกระจกเปิดหยังออกเช็ดทำความสะอาดมันก็หายเหม็นแล้ว
ลมนะน่าเอ้ย
เอามาทำนี่เนาะ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายจ้า
นี่